กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ คือ มีคนถามมานะว่าพี่ ปีนชั้นปีนขั้น ของเกมเนี่ยของด่านพวกนี้ต้องทำยังไงให้ปีนเร็วๆนะครับ ก่อนอื่นผมต้องอธิบายกันว่า <laughs> คือ ถ้าเกมนี้มันมีให้ระบบแบบปีนขั้นปีนชั้นนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ไปหาตีตัวที่คนอื่นไม่ตีนะครับ เนี่ย หาดูตัวไกลๆตัวไหนก็ได้นะครับ เนี่ย ตีตัวที่คนอื่นไม่ตีนะครับ แล้วอย่าไปตีตัวซ้ำนะครับ ถ้าตีตัวที่คนอื่นตีแล้วอ่ะเนี่ยมันจะขึ้นชื่อเขานะครับ ถ้ามันขึ้นชื่อเขาจองแล้วอ่ะ เนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยคือผมตีไปอ่ะมันตายปุ๊บ เราก็ไม่ได้ของ drop นะครับนึกออกปะคือของมัน drop มามันก็จะเป็นของเขานะครับคือสิทธิ์การ drop มันจะเป็นของเขานะ อ่ะอย่างที่สองเลยก็คือผมอยากให้เพื่อนๆแบบทำใจไว้นิดนึงนะครับ ถ้าไม่แบบพลังแบบ แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟหรือแข็งแกร่งที่สุดในรวมเซิร์ฟเติมแบบบ้าคลั่งนะครับ <laughs> คือถ้าถึงขั้นนั้นน่ะเพื่อนๆปล่อยไปเลยก็ได้นะถ้าพลังเยอะปล่อยไปเลยนะครับเนี่ยกดตีอัตโนมัตินะครับแล้วจะตีแล้วตัวละครมันจะตีอะไรก็ปล่อยให้มันตีไปนะครับเพราะว่า เราแข็งแกร่งไงนึกออกไหม ถ้ามันไม่ลุมเราจริงๆเราก็แบบไม่ตายนะครับ <laughs> แต่ผมก็ยังแบบไม่เคยไปถึงจุดนั้นสักทีนะครับนั่นแหละนะครับก็พยายามแบบเลี่ยงๆเอานะครับไปตีตัวที่คนอื่นไม่ตีนะครับเดินไกลๆ อ้อมๆหน่อยนะครับอาจจะถึงช้ากว่าเพื่อนนะครับ อาจจะถึงช้านะครับแต่ก็ถึงนะแต่ก็ถึงเหมือนกันเนาะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ผมตอบทุกคำถามแหละนะครับ อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผม ขาหักนะครับรถชนนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับไปไหนไม่ได้ว่างตอบทั้งวันนะครับ อ่ะไปจริงๆแล้วนะครับ